Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Suvarnabhumi Station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีสุวรรณภูมิ Next station, Suvarnabhumi Station. สถานีต่อไป สถานีสุวรรณภูมิ Suvarnabhumi Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you for using our services. สถานีสุวรรณภูมิ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า City Line เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายจากการให้บริการของเรา ขอบคุณค่ะ We hope you enjoy our service and have a nice journey. Thank you.
感谢各位乘客使用城市线服务，希望您享受我们的服务，并祝您旅途愉快。谢谢。
Welcome to Airport Rail Link City Line. ยินดีต้อนรับสู่รถไฟฟ้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่บริการรถไฟฟ้า City Line ขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทางไปกับเรา ขอบคุณค่ะ Welcome to City Line Service. Have a nice and joyful journey. Thank you.
欢迎光临，城市线为您服务，祝您旅途愉快，谢谢。
Train to Phaya Thai. Next station, Lat Krabang Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป สถานีลาดกระบัง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้ Train to Phaya Thai. Next station, Ban Thap Chang Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป สถานีบ้านทับช้าง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้ Train to Phaya Thai. Next station, Hua Mak Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป สถานีหัวหมาก ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานคร สายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้ Passenger can connect to M R T Yellow Line at this station.
ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีถัดไปประตูรถไฟจะเปิดทางด้านขวา Attention please, next station, train doors will open on the right.
Train to Phaya Thai. Next station, Ramkhamhaeng Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป สถานีรามคำแหง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้ Train to Phaya Thai. Next station, Makkasan Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line and M R T from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก และรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานคร สายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ Passenger can connect to M R T Blue Line at this station. ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีถัดไปประตูรถไฟจะเปิดทางด้านขวา Attention please, next station, train doors will open on the right.
Train to Phaya Thai. Next station, Ratchaprarop Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป สถานีราชปรารภ ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้ Train to Phaya Thai. Next station, Phaya Thai Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line and B T S from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป สถานีพญาไท ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก และรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้ที่สถานีนี้ Phaya Thai Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you for using our services. สถานีพญาไท โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า city line เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายจากการให้บริการของเรา ขอบคุณค่ะ We hope you enjoy our service and have a nice journey. Thank you.
感谢各位乘客使用城市线服务，希望您享受我们的服务，并祝您旅途愉快。谢谢。